ฝรั่งย้ายมาอยู่เมืองไทย พอกลับบ้านแล้วช็อก เผยอยู่เมืองไทยแล้วมีความสุขที่สุด โดยเรื่องราวนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทางอินสตาแกรมของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่ใช้ชื่อว่า Travis Leon โดยเขาได้มีการเล่าเรื่องราวของการช็อกทางวัฒนธรรมย้อนกลับ โดยทางคุณ Travis นะครับ ได้มีการพาดหัวไว้ในวิดีโอของเขาว่า The Reverse Culture Shock You Get Returning to the West After Living in Thailand เมื่อคุณกลับไปที่ตะวันตกหลังจากที่อาศัยในประเทศไทย โดยในวิดีโอดังกล่าวนะครับ แสดงภาพของคุณทราวิสที่กลับบ้านของตัวเอง แล้วต้องพบกับผู้คนที่แปลกๆ มีการตะโกนใส่หน้ากัน และรวมถึงราคาข้าวของที่มีราคาแพง โดยอเมริกาโน่หนึ่งแก้วมีราคาถึง สิบห้า ยูโร และรวมถึงมีการแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศที่เงียบเหงาและหนาวเย็นในสหราชอาณาจักร ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ตาม และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณทราวิสยังได้มีการเล่าเรื่องราวของเขา โดยได้มีการเผยแพร่ในช่อง YouTube ของเขาเองที่มีชื่อว่า Travis Leon โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า Why I Left the West for Thailand โดยทางคุณ Travis ได้มีการอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และทำไมเขาถึงตัดสินใจย้ายออกมาจากตะวันตก และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาในประเทศไทยได้อย่างไร โดยเขาได้แนะนำตัวเองว่าเขาเป็น content creator เต็มเวลา เขาเกิดในสกอตแลนด์ในเอดินบะระ และรวมถึงเติบโตในไอร์แลนด์ เขาเคยทำงานในโรงแรม เคยทำงานกราฟิกดีไซน์ แล้วหลังจากนั้น เขาก็ได้ทำงานในบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในดับลิน ซึ่งต่อมาในภายหลังเขาถูกไล่ออก โดยเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า โชคดีที่ผมมีความรู้อยู่บ้างในเรื่องของทรัพยากรบุคคลที่ผมเคยเรียนมา ดังนั้นผมจึงเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัท แล้วย้ายกลับไปที่บ้านแม่ของผม แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ล็อกดาวน์เพราะสถานการณ์โควิด ดังนั้นผมจึงหันมาทำงานโซเชียลมีเดีย โดยทำวิดีโอ TikTok สี่ คลิปต่อวันมาเป็นเวลา หนึ่ง ปี และรวมถึงผมลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับ Bitcoin โดยทางคุณทราวิสได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ถึงแม้ว่าผมจะมีเงินออม แต่ผมก็อยากออกจากไอร์แลนด์ โดยมีเหตุผลหลักๆหลายประการ และรวมถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับไอร์แลนด์และโลกตะวันตก เหตุผลอย่างแรกก็คือวิกฤตเรื่องที่อยู่อาศัย ในไอร์แลนด์ ตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างเลวร้าย การที่คุณจะมีที่อยู่อาศัยของตัวเองนั้น คุณต้องใช้เงินอย่างมหาศาล ซึ่งมันมีแค่ทางเลือกก็คือการเช่าห้องร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นคนแปลกหน้า เหตุผลข้อต่อมาเป็นเรื่องของข้าวของต่างๆ ที่มีราคาเกินจริง ในดับลินเองมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่เพียงพอ แล้วรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วย และผมก็ไม่คิดว่าการอาศัยอยู่ในดับลินนั้นมันเป็นความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เหตุผลข้อต่อมา ผมไม่รู้สึกว่าผมได้พบกับผู้คนที่เหมือนกันมากพอในไอร์แลนด์ และบางครั้งผมก็รู้สึกว่าผมไม่มีโอกาสก้าวหน้ามากนัก เหตุผลข้อต่อมาก็คือเรื่องของสภาพอากาศ ผมไม่สามารถรับมือกับสภาพอากาศได้เลย อากาศโดยทั่วไปมักจะเป็นฝนและลมอันหนาวเย็น และก็จะมีฤดูร้อนเพียงสองสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งนั่นมันทำให้ผมรู้สึกหดหู่ในบางครั้ง และมันก็ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของผม และผมก็คิดว่ามันจะส่งผลต่ออารมณ์ของคนอื่นๆ เช่นเดียวกัน เหตุผลต่อมาก็คือเรื่องของวัฒนธรรมตะวันตก ผมเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมมากมายที่รบกวนจิตใจของผม ผมรู้สึกว่าผู้คนแตกแยกกันอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดเห็น ความเชื่อ แนวคิดเรื่อง woke ซึ่งมันดูเหมือนจะมีความแตกแยกกันเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ยังรวมถึงประเด็นเรื่องการ cancel culture ซึ่งมันรบกวนจิตใจผมเป็นอย่างมาก ในเรื่องของคุณธรรม มันลดลงเป็นอย่างมากในโลกตะวันตก ผู้คนมักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของความคิดเห็นที่มักจะไม่ลงรอยกัน ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละความคิดเห็นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล โดยทางคุณทรวิสยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ผมได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้อยู่ตลอดเวลา และผมก็รู้สึกเบื่อมันมาก และผมก็อยากจะออกไปให้ไกลๆที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมไม่ได้เป็นพวกชังชาติ หรือเป็นพวกแอนตี้วัฒนธรรมตะวันตก ที่นั่นก็คือบ้านเกิดของผม และผมก็ได้รับสิทธิพิเศษทางสังคม แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังดำเนินไปอยู่นั้น มันทำให้ผมรู้สึกเบื่อมาก ต่อมานะครับ ทางคุณทรวิสได้มีการอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกประเทศไทย โดยทางคุณทรวิสได้อธิบายไว้ว่า ตอนแรกผมไม่ได้เลือกประเทศไทยในตอนแรกหรอก ผมตั้งใจว่าผมอยากใช้ชีวิตในญี่ปุ่น ซึ่งมันก็คือความฝันของผม แต่ว่าหลังจากโควิด ผมคิดว่าญี่ปุ่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีของผม หลังจากนั้นผมก็เปิดแผนที่โลกและหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งประเทศไทยสร้างความประทับใจให้ผมเป็นอย่างมาก เมื่อคุณดูในแผนที่ คุณจะเห็นว่าประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นมันจึงเป็นทำเลที่ดีมาก ในประเทศไทย ผมออกจากวัฒนธรรมตะวันตก และมาสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง ซึ่งผมพบว่าผมชอบวัฒนธรรมของคนไทยจริงๆ วัฒนธรรมของพวกเขานั้นมีค่า และพวกเขาก็มีความเป็นมิตรอย่างมาก สำหรับกรุงเทพเองนั้นมีอพาร์ตเมนต์เป็นจำนวนมาก ดังนั้นผมจึงสามารถเช่าที่พักของตัวเองได้ ผมได้พบกับอพาร์ตเมนต์ในราคาครึ่งหนึ่งที่ผมจ่ายในดับลิน ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีสระว่ายน้ำ มียิมและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สำหรับเรื่องของอาหารนั้น ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญจริงๆ และในประเทศไทยก็มีอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆ และนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีเกาะมากมายให้เยี่ยมชม บวกกับอากาศร้อนตลอดทั้งปี ซึ่งเมื่อเทียบกับไอร์แลนด์แล้วมันเป็นข้อดีอย่างมาก และผมก็ตัดสินใจได้ทันทีว่าผมจะย้ายมาที่ประเทศไทย หลังจากนั้นผมจองตั๋วเที่ยวเดียว แล้วก็ไม่มีแผนที่จะกลับ และผมก็ได้วางแผนการเงินเพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องกลับไปที่ไอร์แลนด์อีกครั้ง ถ้าถามผมว่าคุ้มไหมที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย คำตอบของผมก็คือ ใช่ ตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยมาสองปีแล้ว และผมก็รักประเทศไทยอย่างที่สุด ผมได้ยินผู้คนมากมายที่ย้ายมาที่นี่ ได้บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่สะดวกสบายสุดๆ ผมได้เจอกับผู้คนที่น่าทึ่ง ได้เจอกับผู้ประกอบการคนไทยที่น่าทึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งมันยกระดับวิถีชีวิตของผม ผมรู้สึกว่าผมกลายมาเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะเป็น ผมรู้สึกได้เลยว่าผมได้ทิ้งพลังด้านลบไว้ในโลกตะวันตก คุณทราวิสได้กล่าวปิดท้ายนะครับว่า ทั้งหมดมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ประเทศไทยไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง และพวกเขาก็มีปัญหาในแบบของพวกเขาเอง แต่ว่าสำหรับผมแล้วนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง บางทีคุณอาจจะไม่ต้องเลือกประเทศไทยก็ได้ อาจจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าออสเตรเลียหรือว่าดูไบ ซึ่งถ้าคุณอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับคุณ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและเติบโตต่อไปได้ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใน อินสตาแกรม ของคุณทราวิสนะครับ ท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ใน ยู เค ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่ประเทศไทย ตอนนี้ผมรู้สึกขาดการเชื่อมต่อกับที่นี่ไปแล้ว รัฐบาลห่วย สภาพอากาศแย่ และการปฏิบัติของผู้คนที่ไม่ดี การใช้ชีวิตในประเทศไทยนั้นง่ายกว่ามาก ในขณะที่ท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นเรื่องโวกนะครับ โดยเขาบอกว่า โวกกำลังทำลายอารยธรรมตะวันตก ขอบคุณมากที่ไม่มีพวกโวกมากนักในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ผมจะอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า ความคิดเห็นต่อไป ด้วยความสัตย์จริง ผมรู้สึกตกใจที่ข้าวของในยุโรปนั้นมีราคาแพงมาก หลังจากที่ผมมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้เป็นเวลา ห้า ปี ความคิดเห็นต่อไปครับ หลังจากกลับบ้านครั้งล่าสุด ผมลาออกจากงาน และตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพ หวังว่าผมจะสามารถหางานออนไลน์ได้ ผมจะได้ทำแบบนี้และอยู่ที่นี่ตลอดไป ความคิดเห็นต่อไปครับ นั่นแหละ คุณจะเครียดทันทีหลังจากที่คุณลงเครื่องบิน ความคิดเห็นต่อไป ลัทธิเสรีนิยมได้ทำลายอเมริกายุโรปและตะวันตก ตอนนี้สหรัฐอเมริกากลายเป็นสลัมไปแล้วเมื่อเทียบกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ รถไฟใต้ดินแสนสกปรกในปารีส ก๋วยเตี๋ยวชามละ สิบห้า ยูโร แถมทุกอย่างยังปิดในวันอาทิตย์ ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ตะวันตกค่อนข้างแย่ คุณจะไม่เห็นละครสัตว์แบบนั้นในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป นี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมอาศัยในประเทศไทย และต้องเกิดอาการช็อกทางวัฒนธรรมย้อนกลับเมื่อผมกลับมาที่บ้าน มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้ครับท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณทำได้คุณอยากกลับมาผมอยากไปประเทศไทยแทบตายตอนนี้ผมกำลังเร่งหาตังค์และจะได้อยู่ที่นั่นยาวๆไป ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ